พาเชว่ามาทานข้าวนะคะ เชว่าใส่แมสไหมคะหันหน้าให้มาม่าดูถ่ายกล้องหน่อยลูก อืม ใส่แมสป่ะ ร้อน
สะพานแบบนี้ก็สวยดี
ค่ะ
มันไม่ค่อยคนเท่าไหร่แต่ว่าก็สวย มาถึงมามาอาหารเอาอาหารปลาหน่อยนะ เอาถึงนี้ไหม อ่ะ
เชว่ามาให้อาหารปลาค่ะ อ่ะเชว่าเทลงเลยลูกเขย่าเขย่าเขย่าก่อน
ได้อาหารไปไปไปกับเชบ้าเลยไป
โอ้โห
เออ
นี่อาหารปลาเห็นไหมคะอ๋อ
เทรวดเดียวเลยปลาเยอะแยะเลยอ่ะเนี่ยเนี่ยบุ๊กกิ้งมาตรงนี้นะ
น่ะไปไปเอากับน้องเลยลูก
นี่มาเอาไหม
บุ๊กกิ้งเออบุ๊กกิ้งปลา
อืมกิ้งปลา
น้องเรียกชื่อได้แล้ว
เออ บุ๊กกิ้งมาให้อาหารปลาบอกเลย
ออกปิดฟงปิดไฟก่อนออกจากบ้าน
เอาห่อหนึ่งเอาห่อหนึ่งเนาะ
โอ้ยเยอะแยะเลย
ตรงนี้มันเยอะกว่า
โอ้ยปลาสีอะไรเชว่า
หมดละเอาพอ
อันนี้เอาอีกไหมคะ
พอละพอ
พอแล้วเนาะ
ปลามันอิ่มแล้ว
เห็นไหมเราได้มาเจอเชว่าเลยเห็นอยู่บ่นคิดถึงน้องอ่ะพี่บุ๊กบ่นคิดถึงน้องก็เลยว่าน้องกักตัวลูก
อ๋อ
งอนพี่เลยใจร้ายมาสัน <laughs> บอกเป็นเบ็ด
วันนี้เราจะพาป้าป้ามาชิมกาแฟกัญชานะคะ กาแฟสดที่มีส่วนผสมของกัญชานะคะ อยู่ที่ร้านนี้นะคะมาลองดูซิว่าจะอร่อยขนาดไหนค่ะ ในช่วงนี้ก็เป็นช่วงของโควิดนะคะเราก็รักษามาตรการแล้วก็ทำตามทุกอย่างนะคะเพื่อความปลอดภัยค่ะ
มีบิงซูด้วยนะหมามา
มีบิงซูด้วยเหรอทำบิงซูให้หม่าม้ากินหน่อยสิ เชว่าไม่เอาลูกสกปรกค่ะไม่ต้องของใครทิ้งทิ้ง เอาเลือกเลือกเอาเลยลูกอ่าหยิบได้เลยค่ะ
พี่บุ๊กใส่แมสด้วยสิลูก
มาม่าซื้อให้หนูชอบตัวไหนลูก เลือกเอาเลยค่ะเอากี่ตัวก็ได้ค่ะ อ่าหยิบมาเลยค่ะ
แม่แมสหนูอยู่ไหน
เลือก โอเคเอาตัวนี้เนาะ
แมสหนูอยู่ไหน
เอาเพิ่มไหมคะ เอาเพิ่มไหมลูกเอาอมยิ้มไหม เสียว่าเอาดีไหมคะ นี่มีหมีด้วยลูก เอาไหมคะบับเบิ้ลมามาซื้อให้อ่ะถือไว้ เอาไหมคะไม่เอาหรอ
อาเชว่า มีลูกมี
อร่อยไหมคะคุณพ่ออันนี้เดี๋ยวดูนะคะ
ยังยังไม่เห็นความแตกต่างเลย
ว่าคุณพ่อกินอะไรนะคะ คุณพ่อกินน้ำอะไรคะ
น้ำกัญชา
น้ำกัญชานะคะอร่อยไหมคะ
ครับ
อ่ะ มันเป็นรสชาติยังไง
ก็เหมือนน้ำหวานปกติ
เนื้อหวานทั่วไป กินแล้วตาหวานไหม
ไม่หวานอยู่แล้ว ชิมไหม
<laughs> เฮ้ยชิมชิมก็ได้นิดหน่อย
ปกติไม่มีอะไร
แฮปปี้ดิ้ง กินแล้วอารมณ์ดีเด้
อืม อารมณ์ดีครับ
อะไรคะ ดอกไม้ไหมมีดอกไม้ไหม มองกล้องใช่น้องอะมองกล้อง